สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านมาแนะนำกาพ่นสีของที่ร้านเรานะคะ
สี
มีทั้งใช้ไฟฟ้าแล้วก็แบบแบตเตอรี่เป็นแบรนด์ของ ONSEN นะคะมอเตอร์แบรนด์
คะ
ONSEN นะคะเขาผลิตออกมาเป็นมอเตอร์ขนาดใหญ่เลยนะคะ ลูกค้า และตัวถังของเขานะคะ เป็นถังสแตนเลสขนาดหนึ่งลิตรเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวแรกกันนะคะ
ลิตร
เป็นกาพ่นสีไฟฟ้า ONSEN ตัวเครื่องสีส้มมอเตอร์ใหญ่นะคะ เป็นถังสแตนเลสตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถปรับละอองได้เลยนะคะ ว่าต้องการความละเอียดประมาณไหนนะคะ สังเกตที่ลูกศรได้เลย และตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถปรับปริมาณการออกของสีได้เลยนะคะ ว่าต้องการให้ออกน้อยหรือออกมากนะคะ ต่อมานะคะ ตรงหัวพ่นสีของเรานะคะ ลูกค้าสามารถปรับให้เป็นแนวนอนนะคะ หรือว่าจะปรับให้เป็นแนวตั้งก็ได้นะคะ สามารถปรับได้ สอง แบบเลย ตัวใช้ไฟฟ้าของเรานะคะ มาพร้อมหัว สอง ขนาดนะคะ มี สอง มิลนะคะ แล้วก็ สองจุดห้า มิล ที่หน้างานลูกค้านะคะ สามารถเลือกได้เลยว่าต้องการใช้หัวประมาณไหน มีกรวยแถมให้ หนึ่ง อันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวกาพ่นสีใช้แบตเตอรี่กันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ใหญ่เหมือนกันนะคะ มาพร้อมถังสแตนเลสสามารถปรับละอองได้เหมือนกันเลย มาพร้อมหัวขนาด สองจุดห้า มิลนะคะ หนึ่ง หัว ทางร้านแถมแบตเตอรี่ให้ลูกค้าไปถึง สอง ก้อน มาพร้อมกรวย หนึ่ง อัน แล้วก็มีแท่นชาร์จให้ หนึ่ง อันนะคะลูกค้าสามารถใช้งานต่อเนื่องได้
ค่ะ
สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเลยต่อเดี๋ยวเราไปชมรีวิวของกาพ่นสีไฟฟ้าและแบบแบตเตอรี่กันเลยนะคะ
การชาร์จหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเราจะให้พี่ช่างเขารีวิวนะว่าฉีดจะเป็นยังไงนี่คือเป็นฉีดสีน้ำมันนะผสมทินเนอร์นะคะ นี่นะคะ อ่ะดูความแตกต่าง นี่นะโอเคเลยเนี่ยสำหรับงานภายนอกภายในนะได้หมดเลยนะคะแล้วสีออกมานี่โอเคเลยอ่ะดู นี่นะคะตามนี้เลย นี่นะคะก็จะเป็นตัวปืนแบตนะคะเดี๋ยวเราจะสอนวิธีการใช้งานตัวนี้นะคะเราสามารถปรับความละเอียดได้เนาะอันนี้ก็คือปรับตามนี้ได้เลยเนี่ยตามที่บอกนะคะแล้ว
ปรับกระจาย
อ่าปรับหัวจับกระจายได้เนาะโอเคเดี๋ยวเราจะฉีดให้ดูนะคะว่าตัวนี้ใช้งานได้จริงไหม อ่าเดี๋ยวลองปรับก่อนนะคะ
ปรับละเอียด
อ่าตามนี้นี่นะคะ ปรับแนวนี้แล้วก็ลองปรับแบบไหนเอ่ย
ปรับปรับปรับแบบบาน
อ่าปรับแบบบานนะคะกระจายนะคะกระจาย
กระจายกระจาย อันนี้ก็จะ ทุ่นเวลาทา แล้วก็รวดเร็ว
นะคะขึ้นเวลาด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ
ใช่ ไม่ต้องเป็นมืออาชีพก็ใช้ได้ตัวนี้
นะคะเพราะว่าตัวนี้มันไร้สายด้วยนะ
ไร้สาย
มาดูใกล้ๆนี่นะคะหลังจากฉีดเสร็จนะ
อันนี้ก็